เดี๋ยวอันนี้ต้องอธิบาย
น่ารักมาก
ต้องอธิบายให้นิดนึงเพราะว่าทำไมต้องหอมแรงขนาดนั้นน่ะ
พวกแตะๆนี่มันต้องในละครนะฮะ
เออนั่นน่ะสิ
แบบหอมเฉิดหอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ถ้าหอมภรรยาเราหอมแฟนเราก็เต็มที่เลยฮะ
อืมแล้วพอเราเห็นรูปแล้วเราโอ้โหตายแล้วแบบ
ซึ้ง
ซาบซึ้ง
หอม
เนอะ
เออน่ารัก
เบาๆจะไปรู้สึกรู้สาหอมเบาๆมันก็ไม่ไม่รู้สึก
อันนี้หอมเข้าไปถึงปอดถึงไส้ถึง
อ่ะ
ไส้ติ่ง
ใช่ไหมคะ
ซูดเข้าไปถึงตือวนข้างในเลยกระเพาะกระเพาะนะคะเห็น
โอ้โห
เอาเป็นว่าจากวันแรกเนี่ยนะคะจนถึงวันนี้เนี่ย คุณแอนก่อนดีกว่าคุณแอนประทับใจคุณบิลลี่ตรงไหนบ้าง
อันนี้ไม่มีรถเข็นนะแต่ให้พูดถึงแบบเฉยๆ
นับจากวันแรก
ก็ จริงๆแล้วคุณบิลลี่เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะคือว่าเขาเคย ประพฤติกับเรายังไงเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อย่างเช่นเขาเคย โฟนลิงก์สิบครั้งปัจจุบันเขาก็ยังเรียกโฟนลิงก์สิบครั้งอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เสมอต้นเสมอปลาย
เคยเรียกสูงสุดสามสิบครั้งฮะ
แล้วตัวคุณบิลลี่ล่ะคะประทับใจอะไรในตัวภรรยาเรียกภรรยาดีกว่านะนะคะ
ภรรยานะ
ก็คิดว่าผมก็มีนิสัยไม่ดีหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
นิสัยที่ไม่ดีส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขา เพราะเขามีความเข้าใจ มีมีความให้อภัยกับเรา เราก็คิดว่าในชีวิตก็คงไม่สามารถหาใครที่ดีกว่าเขาได้แล้ว <laughs> สำหรับตัวเองนะ
วันนี้เราจะมีบทเพลงพิเศษพิเศษนะคะสำหรับ คนที่น่ารักที่มารวมเป็นครอบครัวที่น่ารักจากคนพิเศษของเขาทั้งคู่นะคะคือคุณแหวนฐิติมาสุขสุนทรเชิญพบได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เราไม่เจอพี่แหวนนานมากวันนี้ต้องคุยกันให้สะเลย
เสียง เสียงแบบโอ้โหชนะมากเลยชนะใจมาก
กระชากใจมาก นะคะและนี่ก็คือคนพิเศษของครอบครัวคุณบิลลี่
ค่ะ
แล้ว ครอบครัวคุณบิลลี่เป็นคนพิเศษ กับคุณแหวนด้วย
เราเชิญไปคุยเลยดีกว่าขอเชิญเลยค่ะ
มานั่งกับครอบครัวพิเศษเลยค่ะเชิญเลยค่ะ มามาแล้วมาแล้ว
ดีครับเพื่อน
ดีค่ะ
เออพี่แหวนคะนั่งนั่งเก้าอี้เหลืองเลยค่ะเดี๋ยวหนูนั่ง
แหวนนั่งตรงกลางโอเค
ไม่ได้ค่ะพี่หนูแหม่ม
กลาง แหมนึกว่าเป็นแขกรับเชิญเชิญค่ะ
เอาไงกันเชิญเลยค่ะเชิญ
เชิญเลยค่ะ
อ่า
โอ้
เรามีเราฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเพลงที่อบอุ่นกับครอบครัวทุกครอบครัวเลย
สำหรับพี่แหวนก็เป็นคนพิเศษมากสำหรับครอบครัวของคุณบิลลี่กับคุณแอนนะคะ
ครับ
คุณอาถามพี่แอนก่อนละกันว่าทำไมถึงประทับใจอะไรในตัวพี่แหวน
อืม
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ พี่แหวนเนี่ยเป็น ตอนที่ออกอัลบั้มชุดเรามีเรานี่ตอนนั้นแอนยังยังยังเรียนอยู่เลยนะคะแอน
ค่ะ
ซื้อเทปพี่แหวนเป็นคนแรกเลย
อ๋อ
นี่จริง
นี่ไม่เคยบอกนะคะไม่ทราบเลย เหรอ
อุดหนุนนะคะแบบตอนนั้นยังไม่รู้ไม่เคยรู้จักนะคะพอแบบ
ก็ปลื้มชื่นชม
ค่ะก็มาได้มารู้จักผ่านคุณบิลลี่
อืมแล้วคุณบิลลี่ปลื้มคุณแหวนตรงไหนอะคะ
ก็ <coughs> หลายครั้งนะครับครั้งแรกก็คือตั้งแต่ตอนพี่แหวนออกเทปชุดแรกตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ
อืม
มีอยู่หลายเพลงที่ชอบไดอารี่สีแดง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะอ่าเนี่ยก็ชอบ
นะครับเนคไทสีเทานะครับผมยังคือคือเป็นเพลงที่ชอบชอบมาก
อืม
นะครับแล้วพอได้มารู้จักกับพี่แหวนนะครับ
ค่ะ
ก็รู้จักที่แกรมมี่เนี่ยครับมาเป็นนักร้อง คือตอนผมเข้ามาก็ พี่แหวนก็ออกอัลบั้มไปแล้วชุดหนึ่งนะพี่ใช่ไหมฮะใช่
ใช่ใช่เราเจอกันชุดที่สอง
ฮะชุดที่สองพี่แหวน
ชุดที่สอง แต่ก่อนหน้านั้นจริงๆเราก็บิลลี่ก็เป็นพิธีกรใช่
ครับคือผมอยู่แกรมมี่ก็เป็นพิธีกรแล้วก็สัมภาษณ์พี่แหวนมาตลอด
ใช
ค่ะ
นะครับก็ก็พี่แหวนก็ให้ความสนิทสนมนะครับ
่
ได้เจอเจอกันพูดคุยกัน
ค่ะจริงๆแล้วเหมือนว่าคงเป็นลักษณะที่ว่าถูกคอกันแล้วก็คุ้นเคยกันมากกว่าเพราะว่าบิลลี่นี่จริงๆแล้วกับต้องเรียกใครต้องเรียกสามีภรรยาใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม ครับ
พี่ปุ๊อะค่ะสามีเนี่ยนะคะ
ค่ะสามีคุณแหวนค่ะ
ค่ะเขาจะถูกคอกัน
อ๋
ครับ
อ่าแล้วแล้วคุณแอนก็เป็นดาราที่แหวนและพี่ปุ๊ชื่นชอบ
อ อ๋อก็ก็เลย
นี่ก็เพิ่งบอกเหมือนกันค่ะ
ก็เลยมารู้จักกันสองครอบครัวเลยตอนนี้กลายเป็นสองครอบครัวซึ่งซึ่งสนิทกันมาตั้งนานแล้ว
ค่ะค่ะ นานแล้วค่ะ
ครับ
นะคะต่างคนก็ต่างประทับใจในในครอบครัวซึ่งกันและกัน
คุยกันแล้วถูกคอมากกว่าใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คุณแหวนเองก็เป็นคุณแม่เหมือน
นะคะ
ค่ะ
กันลูกเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ก
สบายดี
็ เจ็ดเดือนกว่าแล้วค่ะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์
อ้วนค่ะอ้วนเหมือนกันวันที่หกเกิดวันที่หกเหมือนกันค่ะ
อุ้ยที่หกเหมือน
อ๋อ
เกิดวันที่หก
กัน
ของเราเห็นน้องคนเล็กๆของครอบครัวนี้หรือยังคะ
ก็
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้เจอกัน
ยังไม่ได้เจอ
แต่นัดกันแล้วค่ะนัดกันแล้วนัดกันแล้วเพราะ
นัดกันแล้วครับ
อ๋อ
ว่าตอนแรกก็ไม่เจอกันแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคลอดลูกอะค่ะ
อืม
เหมือนเป็นงานยังไงไม่รู้นะเหมือนจะต้องมีงานอ่ะเออเหมือนไปรับจ็อบอะไรอย่างเงี้ย
แยกย้ายกันไปเดี๋ยว
ยังไม่เจอนะเดี๋ยวไปคลอดลูกก่อน
เวลานิดนึงแต่ฮัลโหลฮัลเลหากันตลอด
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วสำหรับพี่แหวนเองนะคะตอนนี้ทำงานอยู่
ค่ะ
รู้สึกว่าได้รับงานใหม่ก็คืองานพิธีกร
ใช่ก็เป็นตอนนี้ก็เป็นพิธีกรหน้าใหม่เหมือนกันค่ะจะเริ่มทำก็ก็เดือนกรกฎานี้แหละค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพิธีกรของรายการผู้หญิงนะคะชื่อ Women's Club หรือนารีสโมสรค่ะ
อืม
ก็เป็นเป็นรายการใหม่ค่ะของ
อย่า ลืม อย่าลืมวงเล็บนะคะนารีสโมสรเราต้องชื่อน่ารัก
ค่ะต้องวงเล็บค่ะต้องมีภาษาไทยค่ะก็เป็นรายการใหม่ของสถานีโทรทัศน์แห่งใหม่
อืม
ไอ ทีวี
ไอที วีค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งจะออกสดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
และสำหรับคุณแหวนเองนะคะตอนนี้เนี่ยเรื่องของ ผลงานเพลงชุดต่อไปเมื่อไหร่เราจะได้ฟังเพราะว่าหลายๆคนยังคิดถึงเสียงพี่แหวนอยู่
อืม
นะคะ
รอเหมาอยู่เลยฮะ
<laughs> หมอ
ก็ คิดว่าคงอีกสักพักใหญ่ๆอะค่ะคงเป็นปีหน้าเราเราคุยกัน
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณมากที่ได้ให้เกียรติกับสมาคมชมดาวนะคะมาเยี่ยมรายการเรา มีของที่ระลึกจะมอบให้แต่ให้คุณแอนกับคุณบิลลี่เป็นคนมอบดีกว่า
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อเป็นตะกร้าดัชมิลนะคะ
ขอบคุณมาก
ครับผมทานทานที่นี่ก็หมดแล้วพี่นะ
ค่ะ
เออ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่แหวนขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น่ารักมาก
แล้วอีกสักครู่นะคะเราจะกลับมาคุยกันต่อกับครอบครัวโอแกนนะคะกับบริษัทที่เขาเปิดกันด้วยกันเองนะคะด้วยชื่อว่าดาราฤกษ์และ
ดาราฤกษ์
เคล็ดลับในการลดน้ำหนักของคุณแอนซีเรียมที่ลดลงไปได้ยังไง ยี่สิบ กิโล อีกสักครู่ชมกันค่ะ